ขอเชิญร่วมเที่ยววัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติ 9 วัด เขตจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น และจังหวัดเลย วันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ก้าวแรก ก้าวอย่างมั่นคง ก้าวอย่างมั่นใจ วัดแรก ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแท่นตะวัน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วัดที่ 2 วัดเจดีย์หลวงพ่อ 700 ปี อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วัดที่ 3 วัดธาตุหลวงชุมแพ ตำบลบ้านหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วัดที่ 4 วัดศรีบุญเรือง ตำบลบ้านหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วัดที่ 5 เจดีย์สองพี่น้อง บ้านนาหนองทุ่ม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วัดที่ 6 วัดบ้านหนองเขียด ตำบลหนองเขียด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น 7 อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย 8 อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย 9 อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย และเดินทางกลับอย่างสะดวกราบรื่นปลอดภัย ค่ารถท่านละ 400 บาท ญาติโยมที่ต้องการร่วมเดินทางกับสายบุญ ขอความกรุณาใส่เสื้อสีขาวหรือสีฟ้า ข้าวห่อเพื่อใช้รับประทานระหว่างการเดินทาง และขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพสังฆทานหลอดไฟ 9 ชุด ชุดละ 500 บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ พระครูอุดมวรานุวัตร สำนักปฏิบัติธรรมวัดศรีอุดมวงศ์ บ้านน้อยนา ตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย 089 840 4968 เปิดหู เปิดตา เปิดใจ เปิดบุญกุศล กับคาราวานเที่ยววัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติ 9 วัด เขตจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น และจังหวัดเลย ได้บุญมหากุศลใหญ่